มาเสียคือเก่าเขาฮอตมันบ่มีตาไปหาง ยางสองตัวทั้งหมด บอกแล้วตะแหลมอ่ะทะเละเละเลย
อืมแกข่อยเอาใจซื่อ
บื้อเจ๊เขามา
กูกับเพิ่นก็สิแก้หมากมึงอ่ะทะเละเทะไปเลยล่ะยังวะ
เพิ่นสิ
ดูดิแก
เพิ่นสิเอาสองเมื่อกี้นี่ความคิดเพิ่นบ่ได้กินข่อยดอก
เนี่ยเพิ่นเพิ่นเปิดดากมาย่างตัวนี้ไปอ่ะ
ข่อยกินได้พ่อใหญ่
กินก็กินตัวอยากอ่ะ
โอ้ย
เราวางแผนดีเดี๋ยวไปยัง
เข้าไปนี่ได้พ่อใหญ่
เออ
มาอย่างไง
สามได้น่ะน่ะน่ะบ่เชื่อติ
เอามันบ่ได้
เอาเลย
สามแต่บ่ได้เข้าฮอต
บ่เท่
ตามทำกันไหม
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
สามบ่ได้เข้าฮอตได้
สามแล้วตัวใดของฮอตได้ป่าวะ
เอาเขาบ่ได้เจ้าตัว
ย่างค่ะแม่
ให้ข่อยคิดแหน่ข่อยได้ได้เปรียบเนาะ
โอ้
ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่โลดตั้งอีกตัวหนึ่ง
นี่เด้ซะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นแทรกอยู่แล้วแทรกกินสองอ่ะ
นั่งรับมาสิ
อ้าวตึกใจซะ ใจข่อยก็ยาดอกสามสามนี่แหละ
เอ้า
กิน
กิน
เอา
เอ้ากินด้วย
กินอีกสองเทียน
อ้าว
เออ
เอ้าด้วย
สามเทียนกันเหรอวะ
เพิ่นมีบ่มีตัวยางว่ะ
เอามานี่แล้วไปนี่เขาเข้านี่
เขาก็อุดเขาอุดทั้งพี่นับเด้นับตา
ไปใส่
เขาไปนี่ก่อน
อืม
นี่
เขาไปนี่
เบิร์ดพอดี สุดคำหลอมมึงอ่ะ
เทือกเทือกนั่นละไปหันละ
เอ้ย
เพิ่นบ่มีตัวยางว่ะ
เดี๋ยวยิงสองต่ำ
เราสิยิงสอง
<laughs>
เจ้าไปพุ่นมีตัวยาง
ก็ยิงสอง
เจ้าไปพุ่นบ่ยิงก็ได้ตัวไปจังซี่ก็เบิดตัวยางอ่ะ
หืมบ่ที่
เอ้ากินแล้วนะ
เบอร์ที่ที่ยิงสองวะ
มันบ่เท่สิยิงสอง
<laughs>
ให้ไม่กินตัวหนึ่งไรกินมันบ่
เออเอา
เออเอาสิล่ะ
ไป
กินหนึ่ง
ไป
เออ
โอ้เอาแมงเบิดหลุด
เดี๋ยวๆเอาเขาบ่บ่ให้เรากินบ่บ่ให้เรากิน
เออมันบ่ได้บ่ได้มันติดตัวนี้
เอา
เอาขาตัวนี้ตัว
ผมบอกว่ามันติดยังวะ
เอาแม่ส่งแม่
ตรงแม่ตรงแม่
ลงแม่
เอาผู้ใดแพ้ไผล่ะบัดเนี่ย
แต่กระทรงได้อยู่ออกไปโหลดออกไปโหลดอืม
ให้กินหนึ่งให้กินหนึ่ง
บอกเขาเอามานี่ละเพิ่นส่งกินบ่ได้
เอากินตัวนี้แม่เอากินโทละโตนี่แม่
ไปนี่
เอากินโทละโต
เออ
มันส่งมานะ
นั่น
เอาก็เขาฮอตกินสามมาเนี่ยเสียหมดหลาย
หรอ
ตามมันไหนบ่กล้าเข้าแล้วกัน
เข่าเบิดอ่ะ
เอาเบิดอ่ะ
เดี๋ยวของกินกับมันกินสองขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยว มันมันต้องกิน
เออกิน
เออกินเจ้าเข้ากินรถเอาเข้าแม่
เขากินสองตัวนั่น
ฮะ
บอกให้เข้าแม่
เขากินสองหมดเลยเนาะ
กินสองเลย
เข้าแม่
เขากินสองเจ้าเลยเนาะเขา
เอาหนีด้วย
กิน
ไปห้อง ไปห้อง
ลบมาโหลดมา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 พี่
ไปรถ
ก็บอกตัวหนูมาป่ะ
ไปกิน
เราบ่กล้าเข้าฮอดดอก
เขาเขาตัวแรก
เอ้าเข้าตัวนี้เป็นอย่างนั้นว่ากล้าเขา
สามสองวมย่านหยางไปนี้เข้าฮอต
ไปรถ
เอา
บังไว้ตัวหนึ่งอ่ะ
<coughs> บังใส่
ไปรถ
กินมันหลบเป็นยัง
ไปสองหมุน
กินไหน
กินเลยตัวนึง
กินรถ
กินตัวไหนปะ โอ้
นั่นละ
กินตัวนี้นะ
มันลบแล้ว
เอ้า
มุมมุมเร็วมุม
นี่ป่ะ
มุมบักว่ามันต้องยางตัวนี้เลยว่ะ
เออ
หืมกะย่างกะฮอตข่อยได้นี่
เอาได้กินตัวหนึ่งแล้ว
กิน
กินหัวมันนี่แล้ว
อ้าว
อ้าว
อืม
บ่
สอง
เสมอ
เสมอสามบาท
หมากเสมอ
เอาโอ้ยหมากเสมอซ้ำ
โอ้ย
อ่ะ
มาไหมทำไมเสียไปแล้ว
เอาไหลอยู่ตีตื้นขึ้นมาอยู่ได้เสมออยู่
เที่ยหมากได้ว่า
โอ้ตีตื่นขึ้นมาแล้ววะ
ใส่คำว่าตีตื้นตื้นก็ท่อสิบสองเมตรก็ที่ได้อยู่ทั้งสองเมตรนี่แหละตื้น
ใส่คำว่าตีตื่น
เที่ยหมากได้ว่า
ยังบ่ตื้นมานะ
ว่ามีจนแม่ว่ายี่แหลมแม่ว่าหันแม่
ข่อยเฮ็ดเล่นซื่อ
เอาอีกอ่ะ
เอาอีกแล้วเฮ็ดเลนเฮ็ดหั
โอ้
ๆเฮ็ดเล่นตั้งแต่ข่อยสุกสามสุกสี่อยู่เนาะ
วอีกแล้ว
เอาอีกแล้ววะ
อืมมันสุกสามสุกสี่อยู่เว้ย
ไปยี่แหลม
หมากที่เขาฮอต
เอามาเก้านี่
เขาฮอตตัวเดียวกับพ่อที่เขาที่สองตัว
จังที่
ไป เอาหัวมันละ ขึ้นหนักไม่ลงดู
แลกออกก่อนบ่เนี่ย
ฮะ
เปลี่ยนแผนกันอ่ะ
เละเด้แรกเละเด้
เอา เออ เปลี่ยนแผนกันอ่ะ
อืมเป็นแผนเขากินมาเลยเนาะที่นี่เนาะไล่
ว่าแรกเละ
แมนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
มาเลย
โอ้ติดสามร้อยไป
ก็กินสามร้อย
กูก็บอกว่าแลกเละแลกเละ
เอาโชมเลย
เสมอเสมอเสมอ
ลมมวยครับวะ
ลงมา
กูก็บอกว่าแลก
ต่อต่อตัวเดียว
เป็นที่ทาง
โอ้ผมจะหามานอนแล้วบ่เนี่ย
อาการว่าดีไปละ
ไม่ใช่การนี่เลยพ่อ
อาการว่าดีเป็นอาการว่าดี
อืมคือสามตัวนี้โอ้
ปาด
แน่นอนใช่ปะ
เอา สามใจว่ะ โอ้มาดีได้มาเงียบคึม เงียบคึม แทงก่อนยิ่งสองอาจารย์ เออ เออ อย่าให้ออกลีลาไม่ลงสนามโดนกับมีคาอยู่ด้วยเหรอเนาะเออ
ค่าอย่างค่าครองชีพ
เออบอก เออ ผู้บริหารเป็นแต่ใดบ่ขึ้นหมื่นอ่ะ เฮ้ย
ลงทะเบียนแทบตาย
ได้เลยไหม
ไม่ได้หาเลย
เต็มที่ก็จ้าง
เอามีจ้าง
เต็มที่ก็จ้าง
ลงทะเบียน
ไป จ้างก็จ้าง
ต้องจ้างก็จ้างกินเอา
กินสองกินสาม
ฟังตังซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่ะ
ห่วย
ไม่กิน
ไม่กินก็ไม่กิน
ท่านพี่เสือ ลงทุนควักตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้ไหมครับวะ
เขาฮอต
เอาไปฮอดเพื่อนปล่อยสองเงิน
ไปก็ไปตัว
ไปเฮากินหนึ่ง
เออ มันเป็นแนวนั้น
ไปเฮา กักไว้เฮา
ขึ้นมาขึ้นมาอาจารย์จอบไปเงี้ยขึ้นไป
เอ้า วันนี้พี่แหลมไม่มาเหรอ
นั่นไงนั่งอื่นอยู่นะ
เอ้านึกว่าไม่มา
เอาวิไปใจวะ
จะกินว่าบ่อาจารย์ อาการไม่ดีแล้วจีนอนแล้ว
ตัวตั้งเทิง
มาอีก เออ
อืมสิปล่อย มันสิขาได้นี่เนาะ นี่
ไปเรื่อยๆยังอ่ะเออหมุนไป
เข้าฮอตเลยไหม
ฮอตได้เนี่ยฮอตได้เนี่ย
ใช่แกของกูอ่ะ
ฮะ
โอ้ยก็นี่เด้นี่เด้ของเจ้าของก็จื้อบ่ได้ก็สิว่าแพ้ย้อนกูจื้อบ่ได้อีกแหล้วเนาะ
เนาะโอ้
ซื่อบื้ออีหลี
โหว่าแต่เล่าเนาะ เราไปลงสนามโดน มันเจ็ดสองเจ็ดสามเหรอ
อืม
เอา
มามามา เดินมาพะยัย เจ็ดสอง
เฮ้ย เฮ้ยของกินกูตัวนี้
ให้เพิ่นกินรถน่ะโอ้ยจอบแง่บ่เป็นเนาะ
เข้าเลยแล้วนี่ย่านหยังฮอดสาม
น่ะ ขาขา
ขาใส่
นี่เด้
สวาม
<laughs> สวม
โอ้ยเรื่องกี่ขาเขาอยู่เนาะ
อยู่ได้เลยเหรอ
เป็นอย่างก็เดินยงโยยงหยกยงโยยงหยกอยู่เนี่ย
เออ
อืม
มันมีหมกไปเถอะ
เรื่องกัน
โอ้ขาดโอ้ยโจมโจมอาจารย์นี่ทำไมถ้ามันบ่คือวะ
อืม
อู้ท่านผู้ชมมันก็ถามเบิ่งอยู่
ยงโยยงหยก
อ้าวเพิ่นเขากินเฉย
มาเจ้าของก็จำบ่ได้บัดที่นี่กิน
กินอาจารย์
กินแม่
อ๋อกินเลย
โอ้ยถึงกัดก่อน โจมโจมโจม
ยังอยู่นี่
โจมมีวันเปล่าเฮ็ดให้มันแล้วนะแล้วเออ
เห็ดจังเอ้า
เนี่ย ไปใส่
นี่ดิ
เออตัดไปรวด นั่นแล้วเออ ไปใส่
น่าพี่ดิ
โอ้จมจมจม
ฮอตดิน่ะฮอตดิน่ะ ฮะ เหลี่ยมเยอะเราอะ
นี่ดิ
หนู ตามไม่กันแล้ว